Ayo goyang dumang, puter-puter jari. Ayo goyang dumang, puter-puter jari. Memang, memang enak.
Selamat datang dan salam jumpa dari dunia musik bersama saya.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเรามาดูนะครับรถเวฟนะครับ เครื่องดีนะครับ ชุดสีตามรูปนะครับ ตามคลิปวิดีโอนะครับผมสนใจสอบถามได้นะครับรถยนต์อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า หนึ่ง แปดนะครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามทาง YouTube นะครับ ท่อเป็นท่อผ่านะครับคันนี้นะครับ ดังดีนะครับ เรามาฟังเสียงท่อนะฮะ นะครับอันนี้ เครื่องดีมากนะครับ หาใช้คุ้มๆนะครับคันนี้นะครับท่านใดได้ไปนะครับ เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ สภาพตามนี้เลยนะครับ สวยนะครับ ฝากติดตามทุกๆช่องทางนะครับ สวัสดีครับผม